ครับผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วครับสำหรับการปิด สังกะสีบนเตา เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ่งว่าเป็นยังไงนะครับ ครับเอาสังกะสีออกแล้วนี่ครับสภาพ เทิงๆนี่ก็สิมีหูอยู่ประมาณฝั่งละแปดรูครับ ลึกลงไปเมตรสามสิบ แล้วก็มันจะมีมุมข้างล่างเดี๋ยวพาไปเบิ่งให้เบิ่งรอบนอกก่อน เทิงๆนะครับนี่ มีหูอยู่สิบหกรู ครับตอนนี้อยู่ด้านล่างแล้วครับ ส่วนด้านล่างนี่ผมก็เจาะรู เข้าไปประมาณสัก อ่า ห้าสิบเซน ทั้งสองฝั่งเลย ก็ตัวนี้ก็ไปดูการเผาแบบ เตาอบเข้ามา ก็เลยเอามาลองเฮ็ดเบิ่ง ก็เลยเจาะหูไป ส่วนความสูงครับ เดี๋ยวมาเบิ่งความสูงกัน บ่แม่นความสูงเป็นความลึกครับความลึกประมาณเมตรหนึ่ง อ่ะความกว้างก็อยู่ประมาณอ่า แปดสิบเซน นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งความยาวครับ สำหรับความยาวครับความยาวนี่ก็ว่างตลับเมตรตั้งแต่หัวมา จนมาฮอดอ่าช่วงท้ายครับ ไหลมาเรื่อยๆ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 นี่ อยู่ประมาณ เอ่อ สี่เมตรแปดสิบครับสี่เมตรแปดสิบ เพราะว่าหัวนี่หัวกระท้ายนี่ผม อ่าเอา ขี้ดินผสมเฟืองครับปิดไว้ ฟังละประมาณเกือบยี่สิบเซนมันก็เลยอ่า นี่ขึ้นมาปกติมันจะเป็นระยะหาหาหาเมตรนะครับนี่ครับหัวท้าย อันนี้ทั้งท้ายทั้งร่มเขา ส่วนทั้งร่มเขานี่ผมก็ อ่าปั้นแล้วก็เอาโค้งไม้ไผ่นะครับ มาเฮ็ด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 เอ่อเกินว่ายังก่อ เอ่อเฮ็ดปากมันใหม่นะครับจะทรงใหม่มันมีทรง ดักลมเขาคือจังของเตาสิ่งนะครับเพราะว่าตอนเตาเตาสิ่งที่ว่าเตาฝาเหล็ก เขาจะขุดลึกลงไปแต่ว่าผมขุดบ่ลึกผมก็เลยเอาตัวนี้แทน ลักษณะทั้งสี่แทนแล้วก็ ดินผสมเฟื่องปั้นเอา แปะแปะโป๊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 ะไปแต่ว่าอาทิตย์นึงแล้วครับ อ่า ดินก็ยังแฉะอยู่ ก็ยังอ่ายังยังยังติดมืออยู่นะครับขี้ดินโคลน ก็เลยส่วนทั้งหัวนี่ก็ อ่ายังมีอิฐมวลเบาอยู่คือเก่าครับ บ่ได้ออกเลย ก็เลยโปะเข้าไป มันก็มีร่องรอยในการแตกยังอยู่ก็คือสิบ่ยากดอกเพราะว่าเดี๋ยว จังไดผมก็ฉาบเข้าไปอีกเทื่อนึง ก่อนสิอันนี้ ก่อนสิเอาไม้ลงก็เดี๋ยวสิฉาบเข้าไป ผสมดินเหนียวจักหน่อยแปะแปะแปะตัวใดแตก หรืออาจจะบ่บ่นี่เลยก็เลยเอาเลยว่าซั่น เอาเลยเพราะว่าอยากรู้คือกันว่าควันมันสิออกบ่ เพราะคันว่าควันมันออกนี่ผมก็สิอ่า เอาไม้ตัวนี้ข้างหลังออกซึ่งมีไม้ไผ่อยู่นี่ เอาออกแล้วก็แปะข้างนอกเอา เนาะ ส่วน ฝาปิดเทิงๆนี่ผมก็กะว่าผมจะเอาฝาเหล็กสองแผ่น มาปิดไปเลย ก็เลยลอง ขุดลึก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 ไปนี่จากเดิมนี่มันอยู่ประมาณอ่า เจ็ดสิบเซนเนาะ ผมว่ามันมันจะมีร่องของมันอยู่เห็นไหมครับ มันจะมีร่องแตกต่างกันเลยว่าอ่าขุดลงไปประมาณเกือบยี่สิบห้าเซน นี่ แต่ด้านข้างนี้ผม บ่ทันได้เอาหยังปิดอยู่เพราะว่าบางเทื่อมันก็มีการหล่นการสไลด์ของ อ่านี่เห็นไหมครับ มันก็คูง่ายอยู่ ต้องค่อยๆกะว่าสิเคลียร์ตัวใดออก ที่มันคูง่ายๆก็สิ อันนี้ออกไปส่วนเทิงๆนี่ก็เดี๋ยวสิเอาขี้ดินทราย ขี้ดินอยู่ข้างๆนี่แหละครับ ใส่กระสอบแล้วก็มาปิด หูมันไว้ ทั้งหมดเลย ก็สิได้ เรียงใหม่ลงส่วน ตัวข้างล่างนี่ผมก็กะว่า ผมสิเฮ็ดตามแนวกลางนี่แล้วเนาะ นี่แหละตามนี่แหละ ก็สิขุดร่องตามยาวเลย ขุดร่องตามยาวไปเลย ลงประมาณไปสักอ่าสิบเซน เพื่อให้ ไฟมันแล่น ส่วนด้านข้างนี่ก็คือสิเฮ็ดคือกันนะครับ เซาะค่อยๆลงไปประมาณสักสิบเซนให้มันมีอ่าร่องความร้อนมีอากาศได้แล่นนะครับ ก็เลยนี่แต่ส่วนไม้ไม้ร่องนี่ผมก็กะว่าสิเอา ไม้สักขนาดซ้ำแขนนะครับซ้ำประมาณนี้ นี่แหละ ลองเบิ่ง อ่ะเดี๋ยวจังว่ากันใหม่เนาะหมุนเลี่ยงใหม่เรียบร้อยนะครับคลิปต่อไปจังว่ากันเนาะ